หลังจากเด็กๆปิดเทอมไปหลายวันนะครับ ผมก็มั่นใจว่าคุณครูเนี่ยคงอยากจะหากิจกรรมสนุกๆ เพื่อทำให้นักเรียนเนี่ยกลับมาสู่โหมดของการเรียนรู้ใช่ไหมครับ วันนี้ครับมีกิจกรรมสนุกๆที่ชื่อว่า Icebreaker Classroom Activity หรือกิจกรรมละลายพฤติกรรมในห้องเรียนมาฝากหนึ่งกิจกรรมเด็ดๆครับ มาละลายพฤติกรรมเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์อันดีของนักเรียนกันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ หลังจากที่เด็กๆปิดเทอมไปนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะเปิดเทอมแล้ว ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็น่าจะเปิดพร้อมๆกันนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งธันวาคม แต่ก็อาจจะมีหลายๆโรงเรียนนะครับ ที่เปิดแล้วตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ แต่หลังจากการที่มีการปิดเทอมไปนานเนี่ย ผมมั่นใจว่านะครับ เมื่อกลับมาเนี่ยคุณครูคงอยากจะหากิจกรรมสนุกๆนะครับ เพื่อให้เด็กๆเหมือนเป็นการรีเซ็ต เป็นการปรับว่าเฮ้ย จะต้องกลับมาเรียนรู้อีกครั้งแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะหากิจกรรมอะไรที่จะสนุกๆในสัปดาห์ที่หนึ่งหรือคาบที่หนึ่งนะครับ ตัวผมเองก็หาเหมือนกัน ผมก็เลยมา Google ดูนะครับว่า อืมมันมีกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์หรือกิจกรรมละลายพฤติกรรมอะไรอะไรสนุกบ้างนะครับ ก็เลยไป search ที่ Google โดยใช้คำค้นว่า Icebreaker Classroom Activity นะครับ ถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเนี่ยก็คือเกมหรือกิจกรรมละลายพฤติกรรมในชั้นเรียนนะครับ ก็มีอยู่หลากหลายทีเดียวนะครับ ลองเปิดไปที่เว็บไซต์ที่หนึ่งก็อาจจะเจอเกมอย่างเช่น Snowball Observation Game นะครับ Pictionary นะครับ แล้วก็มีหลายๆเกมอีกมากมายเลยนะครับ แล้วผมก็ไปเลือกดูเว็บไซต์อื่นๆด้วยเหมือนกันทีนี้ก็เลยไปเจอเกมเกมหนึ่งที่เชื่อมโยงกับ ประสบการณ์เดิมของตัวเองนะครับ เคยเล่นและรู้จักเกมนี้เนี่ยจากคุณครูต่างชาติหนึ่งท่านนะครับ พาเล่นตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่รู้จักว่าชื่อกิจกรรมอะไรวันนี้ลองมา search ดูอีกครั้ง ก็เลยเจอครับ เจอกิจกรรมที่ชื่อว่า Back to the Board นะครับ Back to the Board ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ช่วยเพิ่มความสนุกสนานในคาบแรกได้แค่ไหน ละลายพฤติกรรมได้มากน้อยเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะหากิจกรรมละลายพฤติกรรมเพิ่มเติมเนี่ย ผมแนะนำให้ลองใช้คำค้นหรือ keyword ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ Icebreaker Classroom Activity ซึ่งจะเจอกิจกรรมมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากลอง search เป็นภาษาไทยดูก็ได้ก็คือกิจกรรมละลายพฤติกรรมนะครับ หรือใช้คำว่ากิจกรรมละลายพฤติกรรมในห้องเรียนในชั้นเรียนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวที่เราจะมาลงลึกในรายละเอียดที่ผมสรุปมาแล้วก็จากเคยใช้มานะครับ แล้วก็จากการหาความรู้เนี่ย อยากจะมาแบ่งปันนะครับ กิจกรรมนะครับ ละลายพฤติกรรมที่ชื่อว่า back to the board นะครับ back to the board ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะไปตั้งชื่อไทยยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขอตั้งชื่อไทยแบบบ้านๆนะครับ หรืออาจจะเป็นความคิดของตัวเองว่าเออชื่อไทยนี้มันมันน่าเร้าใจนะครับ ผมก็คือทายซิข้างหลังคืออะไรนะครับ ทายซิข้างหลังคืออะไร หรือว่าใครจะไปกิจกรรมหันหลังให้กระดานอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูแต่ละท่านจะไปตั้งชื่อให้ปังปุริเย่กันเลยนะครับ ผมอันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ทีนี้นะครับมาดูซิว่าใช้กับกิจกรรมใดได้บ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ชูโรงแน่นอนก็คือกิจกรรมที่ละลายพฤติกรรมหลังจากที่หยุดปิดเทอมไปหลายๆวันนะครับ เด็กๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะโอ้งอแงไม่อยากมา ไม่อยากที่จะมามาเรียนมาอะไรนะครับ อยู่บ้านนานเล่นเกม หรือว่าอาจจะไปทำกิจกรรมอื่นที่นอกเหนือจากการเรียนเนี่ยละลายพฤติกรรมกันหน่อยดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับใช้สำหรับกิจกรรมละลายพฤติกรรมในชั่วโมงแรก หรือในสัปดาห์แรกได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกนั้นนะครับข้อที่สองนะครับก็สามารถที่จะใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนได้ด้วย เดี๋ยวผมจะพูดขยายความว่าใช้ยังไงนะครับ ในส่วนที่สามครับถ้าเกิดมีกิจกรรมกลางแจ้งแล้วนะครับ กิจกรรมจริงๆยังไม่มานะครับ อาจจะรอคนมาเปิดงานหรืออะไรเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้กิจกรรมเนี่ยที่ชื่อว่า back to the board เนี่ยในการคั่นเวลาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ยจะนำไปปรับประยุกต์ใช้ในกิจกรรมใดนะครับ เขียนว่ากิจกรรมไหนเหมาะ อยากใช้กับกิจกรรมไหนเนี่ยอันนี้ก็ตามใจเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวัตถุประสงค์กันนิดนึงนะครับ ว่าเราจะเล่นเกมนี้ไปทำไมก็มีหลากหลายบริบทนะครับผมหนึ่งเลยถ้าเกิดเราเล่นเพื่อต้องการในกิจกรรมละลายพฤติกรรมแน่นอนครับ สามารถเชื่อมความสัมพันธ์ของเด็กๆได้นะครับ เชื่อมความสัมพันธ์ของเด็ก เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่จำเป็นต้องสอนเนื้อหาก็ได้นะครับ เป็นการละลายพฤติกรรมก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นคุณครูหลายท่านเลยสนใจกิจกรรมละลายพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นเกม ยี่สิบ คำถาม เกมกระหล่ำปีหันษา เกมหัวมันฝรั่งร้อนนะครับ และอื่นๆอีกมากมายก็ลองไปค้นเพิ่มดูนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าเกิดใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยนะครับ ก็จะไปในเรื่องของการพัฒนาทักษะการพูดนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยต้องใช้คำพูดนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ได้พูดก็อาจจะเป็นทำท่าทำทางก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วยพัฒนาเกี่ยวกับการพูดแล้วก็ทักษะของการสื่อสารด้วยคำพูดหรือว่าท่าทางนะครับ ข้อที่สามนะครับ เพื่อทบทวนคำศัพท์นะครับ หรือทบทวนความรู้เดิมนะครับ โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยตรงเป๊ะๆเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นวิชาสังคมก็ได้ นะครับวิชาไหนก็ได้ที่เด็กๆอาจจำเป็นจะต้องจำเนื้อหามากๆแล้วมีคำที่เป็นนิยามเป็นความหมายเป็นลักษณะก็อาจจะใช้เกมเกมนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับและสุดท้ายแน่นอนครับเกมนี้มั่นใจว่าเพิ่มความสนุกในการเรียนรู้ได้อย่างแน่นอนและนี่คือวัตถุประสงค์สี่ข้อนะครับที่อยากจะแบ่งปันเอาไว้นะครับผมต่อไปนะครับมาดูกติกาการเล่นกันเลยดีกว่าครับกติกาการเล่นก็ไม่ยากครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับคุณครูก็จะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มตามจำนวนที่เหมาะสมซึ่งไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะครับในที่นี้อาจจะแบ่ง สามถึงสี่ คน หก คนหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่คุณครูจะไปทดลองนะครับ ผมไม่การันตีแล้วก็ไม่ฟันธงว่าเท่าไหร่จะเหมาะแต่อยากให้คุณครูแต่ท่านลองไปทดลองดูก็ได้ห้องนี้อาจจะ สามสี่ คนอีกห้องนึงอาจจะเป็นหกคนก็แล้วแต่นะครับผมทดลองกันดีกว่านะครับข้อที่สองนะครับส่งตัวแทนของกลุ่มออกมาซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งคนก็ได้นะครับพื้นฐานที่สุดคือหนึ่งคน ออกมานั่งนะครับหันหลังให้กระดานนะครับนั่งหันหลังให้กระดานส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็จะนั่งหันหน้าให้กระดานนะครับนั่งหันหน้าให้กระดานส่วนคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยอาจจะ หนึ่งถึงสอง คนก็ได้คือนั่งหันหลังให้กระดานนะครับหรือว่าจะยืนก็ได้นะข้อที่สามนะครับคุณครูนะครับจะเขียนคำศัพท์ หรือแปะป้ายบัตรภาพบัตรคำลงที่กระดานนะครับซึ่งนักเรียนที่เป็นตัวแทนเนี่ยก็จะมองไม่เห็นว่าเออมันคืออะไรส่วนคนที่จะมองเห็นก็คือคนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนนั่นเองนะครับ และข้อที่สี่นะครับนักเรียนแต่ละกลุ่มที่ไม่ได้เป็นตัวแทนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันพูดอธิบายนะครับพูดอธิบายลักษณะนะครับนิยามของคำคำนั้นหรือภาพภาพนั้นนะครับหรือถ้าเกิดพูดอย่างเดียวไม่พออาจจะแสดงท่าทางประกอบด้วยก็ได้แต่นะครับแต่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 เน้นย้ำว่าไม่ให้พูดคำคำนั้นออกมาหรือไม่ให้ชี้ไปที่ จะเป็นคำตอบนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราไปเล่นในบริบทของการละลายพฤติกรรมอาจจะเอาชื่อของเพื่อนมาเขียนก็ได้แล้วบอกไปชี้นะครับไปชี้เพื่อนเลยแบบนี้มันคือการเฉลยเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องบอกเด็กๆถึงกติกาในการเล่นด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับตัวแทนของกลุ่มตอบคำถามจากคำใบ้ซึ่งถ้าใครนะครับสมมุติคุณครูให้ตัวแทนออกมามีสามทีมนะครับทีมไหนตอบถูกได้ก่อนทีมนั้นก็จะได้คะแนนไปนะครับ และข้อที่หกนะครับเล่นสะสมคะแนนตามเวลาที่คุณครูกำหนดหรือตามจำนวนคำที่คุณครูเตรียมเอาไว้นะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องเตรียมเลยก็ได้นะครับ มาถึงแบบ สดๆแล้วจดใส่กระดานเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดอยากละลายพฤติกรรมก็อาจจะหมวดผลไม้หมวดสัตว์หมวดเพื่อนๆในโรงเรียนหมวดคุณครูก็ได้นะครับไม่ยากนะครับสำหรับการใช้กิจกรรมละลายพฤติกรรมหรือนะครับถ้าเกิดเล่นแล้วจะมีการกำหนดคะแนนสูงสุดก็ได้ ถ้าใครถึงสิบคะแนนก่อนก็จะเป็น ฝ่ายชนะนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นกติกาในการเล่นมีอยู่ทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะครับ อ่า แล้วก็เล่นไปจนกว่าจะหาทีมชนะได้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ข้อด้วยกัน และสุดท้ายที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ใครอยากจะไปดูเพิ่มเติมเพื่อทำความเข้าใจมากขึ้น ก็ไปที่ Youtube นะครับ ไปที่ Youtube แล้ว search นะครับคำว่า back to the board วงเล็บ vocabulary review นะครับ ก็จะเจอกับคลิปวิดีโอที่เป็น อ่า capture ที่ผมขึ้นเป็นภาพตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณเครดิตจาก อ่า Youtube ช่อง English for Asia นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Back to the Board นะครับผม ยังไงในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ดูจบแล้วก็อยากให้ท่านลองไปค้นกันต่อกันแล้วกัน แล้วก็ลองนำกิจกรรม Back to the Board หรือว่าทายซิข้างหลังคืออะไรเนี่ย ไปใช้ในคาบแรกหรือในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ และผมมั่นใจว่ากิจกรรมนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรม เพิ่มเสียงหัวเราะ เพิ่มรอยยิ้ม และเพิ่มความสุขความสนุกให้กับการเรียนรู้ได้อย่างแน่นอน ฟันธงนะครับ แต่ถึงจะฟันธงก็ตามก็อยากให้ทุกท่านไปลองนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับการได้มาเรียนรู้ร่วมกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็น ถ้าเกิดใครเห็นว่าเป็นเรื่องใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ใช้ได้จริง เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์เนี่ย ก็ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับ ฝากส่งต่อให้กับเพื่อนครูด้วยกันที่รู้จัก และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teachdent Share ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า และสุดท้ายต้องกล่าวคำว่า ขอให้สนุกและมีความสุขกับการเปิดเทอมใหม่นะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ